ชม การดวลจุดโทษนะครับ ซึ่งเสมอกันในเกมนะครับต้องหาผู้ชนะนะครับ จุดโทษ สีแดงเป็นฝ่ายยิงก่อนนะครับ เตะสามคนอ่าเตะแบบนี้ก็เข้าคือกันวันต่อไป เออ อ่าต่อไปมาชมสีม่วง กันต่อ พี่แพมนะครับ ตัวเต็งเลยนะครับของสีม่วงครับ ถ้าไม่เข้าลูกนี้ โอ้โห มันต้องเข้าครับเพราะว่าตัวเต็ง หนึ่งประตูต่อหนึ่งอ้าวพี่ลอดแก้เกมครับเบอร์สิบเอ็ดนี่ยิงไม่หมานครับ ยิงจุดโทษเมื่อกี้ไม่เข้า ยิงไปแล้วนะครั้งหนึ่งยิงไม่เข้า ทีนี้ถอดเสื้อทิ้งเลย ไม่เข้าเห็นไหม โอ้ เลาะเสื้อสีดำก็ยิงไม่เข้าเสื้อเบอร์สิบเอ็ดก็ยิงไม่เข้าโอ้โห อาถรรพ์
มันสิยากหยังผู้เจ้าก็เตะไอ้มันเข่าผู้ละยี่สิบลูกครั้งนั้นก็เข่าขาผู้ละยี่สิบ
โอ้โห
มันก็จะประมาณสองร้อยกว่าลูกครับถ้าให้ลูกๆนักกีฬาลง
สองประตูต่อหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
ท่ามกลางบรรยากาศแสงแดดอันร้อนเขาบ่ล่ะ
เออ เอ้า ไม่เข้า
ไม่จับเหรียญจับอีหลีอย่าง
เข้าแล้วนะ
ฮะคือจังจับได้แล้วก็คือจังอันโยนเขาเพื่อ
เอาละครับถ้าสีม่วงยิงเข้านี้
ฟังคำชี้แจงจากคุณครู
ก็จะเป็นผู้ชนะเลยนะครับ
เจรศรีจากทางโรงเรียนนะครับว่าในวันต่อไปเรามีกิจกรรม
ไปแลกเงินกล้วยดิ
อะไรเราจะทำอะไรในวันต่อไป
แลกเงินหน่อยวะ เงินไม่เงินแลกวะ
อย่างเช่นวันนี้นะครับอย่างเช่นวันนี้เหลือฟุตบอลคู่สุดท้ายประตูตรงตรงมือจับตรงตรงโกเตะซิ่งซิ่งออกทางข้าง
ห้าร้อย ต้องเข้าครับ
คนจับ
ถึงจะเสมอ
เอ้ยตั้งท่ากันไปมึงมึงอยู่จุดไหนกูจะเตะอันดับผากมึงบ่แม่นไหน
ตัวนี้สองหนึ่งอยู่เนาะ สองหนึ่งเป็นวะ
บ่แม่นเตะให้ตรงประตูคนจับประตูไหน ตรงประตู
นี่ต้องเข้าใน
ตรงตาข่ายแต่ไม่ตรงคนจับนะมันจะเป็นประตู
ตีเสมอ
เต็มเหี่ยว
นี่เป็นประตูแล้ว
นี่เตะเต็มเหี่ยว
ใครบอกใครสอนให้ใช้ขาเรา เอ้าไอคน
ทางโรงเรียนยินดีต้อนรับเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะนำเก้าอี้ มาเสริม
ไม่เข้าอีกแล้วโอ้โหเอาหนีครับ
น้ำดื่มกาแฟ ส่วนวันนี้ให้ท่านอาศัยร้านค้าไปก่อนโอ้ร้านค้าเยอะ คาดว่าวันพรุ่งนี้จะมาอีกประมาณมาติดต่อแล้วประมาณ
ถ้าเข้านี้ก็จะชนะเลยนะครับ
สิบล้าน โอ้กันว่าหลายแบบนี้คือคือคือเก็บเก็บล้านละสองร้อย เก็บล้านละสองร้อยเนี่ยเกือบหมื่น มาเลยครับมาเลยมาติดต่อเยอะๆเลยโรงเรียนบ้านทางต้นยิน เออไปปิดอันบักกาวกีฬาให้เนี่ยไปมันเมื่อยแล้วล่ะตั้งแต่แจ้งออกคุณ เปิดห้อง อยู่กับพานโรง มอบให้พานโรงแล้ว ถ้ามาเอากับครูสวัสด
ไม่เข้าโอ้โห
ยี่สิบบาท
เอาละครับมาลุ้นจุดโทษ
อ่ะดูนักกีฬาผมยาวครับบาทนี่ขายาวกับเบิ้งมาแล้ว
โอเค ผลสุดท้าย
ลุย
นี่เตะแบบนี้ตัวมันยังเข้า
ปา ดนี่โอ้ยสมพอพากันไว้ผมยาวแล้วมันละได้เปรียบมองนี่เนาะ
เออ เห็นบ่ มา มันต้องเตะแบบนี้
เอาคนผมยาวไปเตะมันละเขา
เออ
เอาคนขายาวไปเตะ
สาวล่า
เออลูกสาวลาได้
ได้ก็บอก
ขาเลาะได้นี่
อะไรมันนี่ แอมทำไมเละอย่างนี้อ่ะ
ไม่เข้าโอ้
เอ้ ยคอยว่าแล้วเตะตรงประตู
สีแดงเอาชนะสี
เตะตรงประตูเลยประตูมาเห็นหยังเลย
ม่วงไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสอง
เบขารับไปเลย
บวกได้เกม หนึ่งก็เป็นสี่ต่อสาม
ผลการดวลจุดโทษ